อ๋อค่ะ อืมมันมีคำถามอยู่นี่ค่ะน้องมุกดาค่ะ พี่มะปางอะได้ข่าวมาว่าน้องมุกดากับน้องเข้มเนี่ย ว่าจะไม่แล้วไงว่าจะไม่แต่น้องมุกดามาอยู่ตรงนี้อ่ะ พี่มะ อะไรนะคะ
หนูรู้ว่าพี่จะถามว่าอะไร
เอาเหรออ้าปากไม่ทันอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เลยเหรอคือพี่มะปางข้องใจไงว่าน้องมุกดากับน้องเข้มเนี่ย มันจริงหรือมันจิ้นหรือมันจริงหรือมันจิ้นจิ้นกันจริง
เป็นเพื่อนกัน
อันนิดนึงนิดนึงเพื่อนกันอะมองนู้น
เป็นเพื่อนกัน buddy ที่ดีต่อกันค่ะ ก็เดี๋ยว buddy คนนี้ของหนูเขาก็จะมาพรุ่งนี้แล้ว ใช่ ยังไงฝากส่งท้ายเวทีนี้ให้กับ buddy พรุ่งนี้ด้วยค่ะ
จริงจริงๆอ่ะน่าจะมาจิ้นด้วยกันอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยสมมุติว่าอ่าเข้มเขาดูอยู่มุกดาอยากจะฝากอะไรถึงเข้มพรุ่งนี้
ฝากอะไรถึงเข้ม
เออ
สู้ๆนะนาย
มุกดาแล้วทำไมเวลาสู้ๆนะนายต้องทำตาหวานด้วยสู้ๆนะนาย
หวานเหรอ หนูว่าตาหนูกวนมากเลยอะเมื่อกี้ก็ก็ตามสไตล์ค่ะด้วยความที่เราเป็นคนแมนๆนิสัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะพูดหรือหยอกเล่นอะไรประมาณนี้เฉยๆ
อ่าสรุปแฟนคลับคะคำถามที่พี่ปังถามไปแล้วทุกคนได้ยินคือมุกดากับเข้มเป็นแค่เพื่อนกันนะคะนะคะ โอเคไหมทุกคน โอเค ว่ายังไงคะ โอเคไหมคะคุณพี่คะโอเคแล้วนะค่ะตอนนี้นะคะน้องมุกดาก็มาร้องเพลงแล้วก็มาให้ความบันเทิงกับเราเรียกว่าเต็มที่เลยนะคะค่ะก็ขอเสียงตบมือดังๆให้น้องมุกดาค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เข้มหัสวีร์พรุ่งนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่
ค่ะค่ะ
ครับ
ะ
มุกมุกมุกดาค่ะมุกดามองกล้องนู้นหน่อยค่ะลูกพี่มะปางขอลูกสองคนนิดนึง
ก็ขอ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ขอให้ผลงานน้องมุกดาปังปุริเย่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณน้องมุกดานะครับก็เป็นที่รักประทับใจ ได้มาเยี่ยมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสตูลในคืนวันนี้ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสตูลขาอย่าเพิ่งไปนะคะน้องมุกดาไปแล้วจะตามน้องมุกดาไปเลยเหรอมาฟังประกาศผลผู้เข้ารอบกันก่อนนะคะมาฟังประกาศ